เฮ้เฮ้เฮ้ ชาชาชา ลอยลอยลอย เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ดีมากเอื้องดีมาก ดีมากทุกคน ดีมากดีมาก
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งวันนี้เราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่กันด้วยนะครับ อยู่ด้านนู้นเลยนะครับนะลอยกระทงแล้วเราก็มีความสนุกสนานด้านหน้าเวที ส่วนตรงนี้นะครับเราก็นะเป็นการนะครับ ล้วงไหนำโชคนะครับ ร่วมกันทำบุญนะครับ ก็ ไหของเรานี่มีหลายจุดหลายรูปเลยนะคูปองของเราใบละ20 บาทนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมกันทำบุญได้นะครับ 20 บาทรางวัลใหญ่ของเรา เป็นตู้เย็น เครื่องซักผ้าแล้วก็จักรยานนะครับ แล้วก็แต่ว่า 20 บาทเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ของรางวัลทุกนะฮะทุกๆบาทเลยนะครับ เพราะว่าเรามี มาม่าปลอบใจนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ลงทุนไป 20 บาทได้อะไรกลับบ้านอย่างแน่นอนนะครับผมนะ บ้านก็ดีกว่าห้องแอร์ มีพ่อ มีแม่ พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย เจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนต์จนร้องไห้ กับเงิน รู้ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตา มีเล่ห์ในว่าใจคิดอะไรอยู่ ตัวแรกตัวแรกครับขออนุญาตชูมือสูงๆ โอ้โหหนักใจมากเลยขออนุญาตหันหลังนะ หนึ่ง สอง สาม เปิดปากมาเห็นลิ้นไก่ สีต้นสีต้นต้องการอะไรหรือเปล่า ทำเป็นไม่ยินมุกเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ มาทำแบบนี้มันไม่น่าไว้ใจดูเธอต้องการ อะไรจากฉัน เท่าที่เห็นฉันก็พอรู้ เธอมีแผนการ แววตามันฟ้อง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตาดูมีเล่ห์ในว่าใจ คิดอะไรอยู่ ไปไหนดีเนาะใครดีใครดีใครดี โอ้โหหนักใจมากเลย อยากได้ไหมโอ้โห ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตาก็มีได้ ในหัวใจคิดอะไรอยู่ ตรงนู้นนะด้านหลังครับมือด้านหลังมือด้านหลังโอ้โห ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอขอบคุณครับ มันเอาแต่เธอไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอ หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ ขอไป
อยากจะสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักอย่างจะแล้วจะเริ่มต้นใหม่ เอาไหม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 แก้วหนึ่งมันโอ้ย
มาทำไมอายต้องมารู้บอกไม่ต้องกลับคืนมา หวังจะไปไม่ลา นะ ไปกับหนุ่มเมืองหลวง คนข้างหลัง เบา ในหลวงคงพวง ทิ้งเกี่ยวขาดในไม่เคยยัง จะกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงจะน่าเศร้าอับอายนึกว่าเป็นคุณนายนั่นแหละ น้องแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนาย วัน น่าสงสารเสียนี่อะไรโอ้ยทำเป็นเศร้า
มานะสงสัยจะหมดแรง แต่ว่าหน้าได้นิดนึง ได้ยินเสียงดังตุ้มตุ้มเอวก็ตึงยามบรรเลงอาการเป็นจึงอยากเป็น เอวเป็น แล้วเรา บอกเข้าใจคือกันจักว่าเอวคอยเป็นหยัง คือว่าเป็นจังเป็นจังย้อนควายตำรอบเดินที่ก่อน เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นโอ้เอวลั่นปัด ปัดปัดอ่ะเป็นเอวมันสู้เขาได้ไหมล่ะเสียงดัง อ่ะดังปัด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 โอ้เอวลั่นปัดปัดปัดเอวลั่นปัดปัดปัดโอ้ สู้เขาไม่ได้หรอก อันนี้หลับในหรือเปล่าคะ หลับในหรือเปล่าเห็นยืนนิ่งๆ ฝากกันเลยด้วยนะสำหรับชื่อหน่อยสุธิษานะคะก็
ถามเพื่ออะไร
คนที่เราไปตามล่าเนี่ยมันเป็นยังไง
ไม่ต้องเสียใจเลยนะนายถูกจ้างมาทำไป เสร็จงานฉันจ่ายเงินนายก็นั้นแหละเชื่อไหม
นั่นถ้าฉันไม่รู้ว่าคำสั่งคืออะไร ฉันรู้ว่านายไม่แคร์ว่าพวกเราคิดยังไง ฉันเข้าใจ แต่ช่วยบอกฉันว่าทำไมนายถึงอยากฆ่ามัน
ให้เจ้าภาพเขาลอยกันเด้อลูกเอ้ย ให้กระทงเจ้าภาพเขาก่อนครับ ออกเฟรมพี่ก่อนลูก อ่ะช่วยรับพี่เขาลงหน่อยลูก รับกระทงพี่สุดหล่อลงหน่อยครับ โอเค น่ารักที่สุด
ไม่มีตังค์ เดี๋ยวก็ มันหยอดลงน้ำมันก็ได้กระโดดฟ้าเลย